เครือข่าย ห้า จี ของประเทศไทยครอบคลุมทั่วประเทศ แต่เวียดนามครหาไทยว่า สี่ จี ของเวียดนามยังเร็วกว่า ห้า จี ของประเทศไทย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยโลกของเรานะครับ ได้เข้าสู่ยุคสมัยของ ห้า จี ในขณะนี้ ด้วยความเร็วอินเทอร์เน็ตที่สูงกว่ายุค สี่ จี มาก ทำให้ประชากรในหลายประเทศได้สัมผัสกับการใช้งานรูปแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งคอนเทนต์แบบ เอช ดี วี อาร์ เอ อาร์ และการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ไอ โอ ที อย่างทั่วถึง ส่วนในประเทศไทยเองก็มีการใช้บริการ ห้า จี เช่นเดียวกัน และเริ่มเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของผู้คนไปอย่างช้าๆ โดยในอาเซียนเองนะครับ ระบบ ห้า จี ได้ครอบคลุมไปในหลายประเทศแล้ว และมี สี่ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีการให้บริการ ห้า จี กับรายย่อยเช่น ประเทศไทย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย โดยประเทศไทยเป็นประเทศผู้นำที่มีการติดตั้งระบบ ห้า จี ได้ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดในภูมิภาคในขณะนี้ โดยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนกว่า สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สถานี ที่ประชาชนทั่วไปสามารถใช้บริการ ห้า จี ได้ ในขณะที่สิงคโปร์และฟิลิปปินส์มีเพียง สามสิบ สถานีที่เครือข่าย ห้า จี ครอบคลุมให้สำหรับบุคคลธรรมดา ซึ่งกรุงเทพมหานครนะครับ ได้กลายเป็นเขตที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เร็วที่สุดเป็นอันดับสองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นรองเพียงสิงคโปร์ที่รั้งตำแหน่งผู้นำอยู่ในขณะนี้ และความเร็วอินเทอร์เน็ตในกรุงเทพมหานครจะไม่หยุดเพียงแค่นั้นอย่างแน่นอน นอกจากประเทศไทยและสิงคโปร์แล้ว เวียดนามยังเป็นประเทศหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีแนวโน้มในการขยายสัญญาณเครือข่าย ห้า จี เพื่อตอบรับการขยายตัวของประเทศ เพราะเวียดนามเป็นประเทศที่มีการคาดการณ์จาก World Bank ว่า การเจริญเติบโตของ จี ดี พี จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี รวมทั้งประเทศเวียดนามยังมีข้อตกลงทางการค้ากับหลายประเทศทั่วโลก แต่สำหรับประเทศที่มีบริการ ห้า จี ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดในขณะนี้ก็คือประเทศไทยนั่นเอง แต่ชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับว่า สี่ จี ในคาเฟ่ของเวียดนามยังมีความเร็วมากกว่า ห้า จี ของประเทศไทยซะอีก และก็มีชาวอาเซียนจำนวนมากนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นของชาวมาเลเซียกล่าวว่า ทำได้ดีมากอาเซียน เราไม่ขาดเทคโนโลยี ขอชื่นชม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เวียดนามจะครอบคลุม ห้าจี เต็มรูปแบบในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า เราใช้ เก้าจี ของแท้จากกำแพงของเรา ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถหา ห้าจี ในประเทศของเราได้ คุณควรเรียนรู้จากกำแพงของพวกเรา ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า อินเดียไม่ใช้เทคโนโลยีจีนใน ห้าจี ประเทศในอาเซียนใช้ ห้าจี จากเทคโนโลยีของประเทศจีน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ปัจจุบันไม่รู้ว่าประเทศ ห้าจี มีโครงสร้างพื้นฐานเต็มรูปแบบอย่างไร แต่ในการเดินทางของประเทศไทย เครือข่าย ห้าจี อ่อนแอกว่าคาเฟ่ สี่จี ในเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องน่าเบื่อ เพราะช้าเหมือนกับเตา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยได้อันดับสองของโลก กับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เร็วที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยมีการพัฒนาเทคโนโลยีได้รวดเร็วมาก และทุกพื้นที่ในประเทศไทยมีการใช้บริการ ห้าจี ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า อะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศ มักจะไม่มีกัมพูชาเสมอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือเหตุผลที่เขมรไม่มีการศึกษา เพราะไม่ต้องใช้ ห้าจี มีแค่อังกอร์วัดที่ตอบโจทย์ทุกอย่างในจักรวาล แค่ถามกำแพงของอังกอร์วัด ผมและเพื่อนในอาเซียนไม่แปลกใจ เพราะเพื่อนชาวเขมรเรียนรู้จากกำแพงทุกอย่าง ไม่ใช่จาก Google หรืออินเทอร์เน็ต เพราะไม่มี ห้าจี ไม่ใช่แค่ ห้าจี แต่อาจจะเป็น สามจี ที่จนกว่าจะครอบคลุมกัมพูชาทั้งหมด ดังนั้นอย่าถกเถียงกับเพื่อนชาวเขมรอีกต่อไป เพราะพวกเขาเชื่อในกำแพงมากกว่า Google ในกัมพูชาปัจจุบันเต็มไปด้วยคนที่ไม่มีการศึกษา ที่เราสามารถเห็นได้จากความคิดเห็นมากมายของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ประเทศไทยมีอินเทอร์เน็ตแบบระบบเครือข่ายโทรศัพท์ ห้าจี ครอบคลุมทั่วประเทศ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ กล่าวว่า บริษัทจีนไปพัฒนา ห้าจี ในประเทศไทย จนลืมพัฒนา ห้าจี ในประเทศของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นของชาวเวียดนามนะครับ กล่าวว่า ห้าจี ไม่จำเป็นสำหรับพวกเรา ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า คนไทยซื้อเทคโนโลยี ห้าจี จากจีน แต่คุณภาพไม่ดีเท่า สี่จี ของเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กัมพูชามี ห้า จี เฉพาะในพนมเปญและสีหนุวิล ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทำไมจีนไม่ลงทุน ห้า จี ในกัมพูชา เพราะกัมพูชาคือจังหวัดหนึ่งของประเทศจีน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆจากต่างประเทศค่อนข้างมาก ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ กล่าวว่า เครือข่ายความเร็วในการรับส่งข้อมูลจริงๆแล้วไทยยังตามหลังเวียดนามอยู่ค่อนข้างมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ถ้ากัมพูชา ห้า จี ครอบคลุมทั้งประเทศ พวกเขาจะเคลมทุกอย่างในโลกอย่างรวดเร็ว ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่าไทยพัฒนา ห้า จี เพื่อรองรับการพัฒนาของประเทศ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นของชาวเวียดนามบางคนนะครับ ก็ยังเชื่อว่า สี่ จี ของประเทศพวกเขา มีความเร็วมากกว่า ห้า จี ของประเทศไทย แต่จากข้อมูลทางสถิตินะครับ ต่างก็ยกให้ประเทศไทย มีความเร็วอินเทอร์เน็ตเป็นอันดับสองของภูมิภาคอาเซียน เป็นรองเพียงสิงคโปร์ประเทศเดียวเพียงเท่านั้น และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ